สี่ประตู Highlander เกรด Z นะครับโปรดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมถามพี่เขาว่าพี่ดูคลิปบีจริงๆเหรอดูนานขนาดนั้นจริงเหรอโอ้ยคุณบีผมดูแค่ทุกคลิปเลยนะมันนานนะพี่โอ้ยิ่งนานยิ่งดีครับผมจะรู้ว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดในการตกแต่งรถเพราะว่ารถเดิมๆเนี่ยซื้อที่ไหนก็ซื้อได้แต่ถ้ารถแต่งเนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงแต่งยังไงมีปัญหาอะไรบ้างแต่งไปแล้วมันจบจริงไหมนะครับลูกค้าก็เลยจำเป็นที่จะต้องศึกษาดูคลิปนานๆนะไม่ใช่เข้ามาปุ๊บสวัสดีค่ะโปรโมชั่นเอาเจ็ดหมื่นเก้าพันแล้วหายไปเลยดังนั้นผมก็ทำได้นะครับ สวัสดีครับผมบีแฮนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำเอารถลูกค้านะครับเตรียมส่งมอบนะครับเป็นรถของพี่อนุสราและพี่ประกรณ์นะครับลูกค้าจากจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะครับในวันนี้นะครับได้นำเอาตัวรุ่นสี่ประตู Highlander เกรด Z นะครับโปรดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นจำนวนแปดสิบสี่งวดนะครับมาดูให้ทุกท่านได้ชมนะครับกับโปรโมชั่นใหม่ลำนี้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็ ดูแบบดูแล้วให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะเพราะว่ารายละเอียดการแต่งมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีเรื่องของการจัดทรงช่วงล่างต้องทำยังไงแก้ยังไงมีอะไรให้บ้างโช้คเชิกนะครับล้อแม็กยางจัดยังไงนะครับฝากระโปรงดิฟฟี่วัดบูทเครื่องไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าที่จะมาพูดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปได้เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับที่เราแต่งให้นะครับมันมีที่มาและที่ไปนะครับสามารถนำไปใช้งานเพื่อประสิทธิภาพและก็สมรรถนะของตัวรถที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงล่างเรามีการแก้ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราแก้อะไรให้บ้างครับเริ่มจากช่วงล่างเลยครับไปเชิญเลยครับ ครับในส่วนของการแก้เพลาที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่าทำไมเราต้องแก้นะครับคือว่า เมื่อก่อนเนี่ยรถอีซูซุที่โฉมเนี้ยนะปี สองพันสิบเก้า หรือปีปลายปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ เนาะนะครับซึ่งยุคแรกๆเนี่ยเราย้ายแหนบนะครับเราไม่ได้มีการแก้เพลาไม่ได้มีการแก้อะไรเลยนะครับซึ่งแล้วก็ไม่ได้มีการเชื่อมเพลาด้วยซึ่งมันเวลาลูกค้าไปใช้งานนะครับปัญหาที่ตามมานะครับเวลาลูกค้าขับออกตัวแรงๆเพลาระเบิดนะครับ เพลาหมุนกลับนะครับเชิดหน้าขึ้นนะครับเพลาเรียกว่าเพลาระเบิดนั่นเองเนาะเพราะว่าไม่ได้เชื่อมเพลาแล้วก็มีอาการสั่นเวลาขับเร็วๆนะครับรถไม่นิ่งนะครับแล้วก็ มีอาการหอนจากช่วงล่างนะครับก็คือเพลามันหอนเพราะว่าเพลามันตกท้องช้างเป็นรูปตัว วี นะครับมันจะเป็นรูปเป็นรูปตัว วี อย่างเงี้ยนะครับเวลามันตกท้องช้างนะครับเป็นรูปตัว วี นะฮะ เป็นสะพานสะพานโค้งอ่ะประมาณนี้เนาะนะครับอันนี้คือพอเราเจอปัญหามานะครับเราก็ตามแก้มาเรื่อยมาเรื่อยจนมาถึงหน้าปัจจุบันทุกวันนี้รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลูกค้านำไปใช้งานนะครับในย่านความเร็วไม่เกินสองร้อยแรงม้าเนี่ยเอาอยู่แน่นอนเพลาตัวนี้นะครับไม่กระจายแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีอาการกระพือไม่สั่นแน่นอนนะฮะรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเจอมาทุกปัญหาแล้วแก้มาทุกปัญหาแล้วนะครับบอกเลยว่าตัวนี้จบจริงๆนะฮะทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวล้อครับล้อที่เราสมควรนะครับใช่ไหมผมใช่ว่าสมควรที่จะเลือกนะสำหรับฟังดีนะครับสำหรับรถจัดทรง รถโหลดเตี้ยนะครับควรจะเป็นล้อเบา ล้อรีดเบาหรือที่เขาเรียกว่าล้อเทคโนโลยี Flow-forming นะครับเป็นล้อน้ำหนักเบานั่นเองนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ล้อเบาไม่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 แนะนำให้ใช้ล้อหนักนะเนื่องจากว่ารถเราเนี่ย เดิมๆใช่ไหมรถสูงแต่ที่เราอยากได้ความเตี้ยอยากได้ทรงสวยนะครับเรามีการนะครับ ใส่ตัวสตัดให้มันรถมันเตี้ยลงนะพอมันเตี้ยลงปุ๊บเนี่ยนะครับการสัมผัสกับพื้นถนนการรับแรงกระแทกนะครับมันรับแรงกระแทกได้เร็วกว่ารถทรงเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างมันจะพังเร็วเอาตรงๆง่ายๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับไม่ต้องใช้ศัพท์ เอ่อเรียกว่าศัพท์แบบเทพเจ้าอะไรของนี้เอาตรงๆเลยคือมันไม่พังง่ายนั่นเองนะครับตรงๆไปเลยนะครับเพราะว่าทำไมถึงไม่พังง่ายนะครับ เนื่องจากว่าล้อเนี่ยนะครับเวลาตกหลุมเนี่ยนะครับมันจะมีแรงยื้อระหว่างปีกนกโช้คนะครับลูกหมากคันโคลงพวกนี้เวลาตกหลุมมันจะมีแรงยื้อระหว่างล้อแม็กกับช่วงล่างใช่ไหมครับยื้อกันไปยื้อกันมานะครับเวลาเจอพื้นถนนที่ไม่เสมอนะครับไม่ราบไม่เรียบเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยมันจะยื้อนะครับล้อยิ่งมีน้ำหนักเยอะมันก็จะดึงเยอะนั่นเองนะแต่ทีนี้ พอเรามาใส่ล้อรีดเบาเนี่ยแรงยื้อมันน้อยไงครับมันก็เลยทำให้ช่วงล่างเนี่ยนะครับซอฟลงนะครับอายุการใช้งานนานขึ้นเทียบเท่ากับสเปคเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับ คนที่ใช้ล้อรีดเบาเท่านั้นนะนะครับเนาะอันนี้คือแนะนำและที่สำคัญนะครับช่วยให้อายุการใช้งานของโช้คเนี่ยนะครับยาวนานขึ้นด้วยก็อย่างที่บอกนะครับมัน เวลากระแทกเวลาอะไรอย่างเงี้ยล้อมันเบาไงมันก็ไม่ต้องกระแทกแรงอะไรประมาณนี้เนาะและที่สำคัญนะครับเบรกเบรกได้แม่นยำและระยะสั้นขึ้นนั่นเองเพราะว่าเบรกไม่ต้องไปสู้กับแรงต้านของน้ำน้ำน้ำหนักของล้อที่มันมันมันเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงนะครับเนาะมันก็ช่วยทำให้เบรกเนี่ยเบรกได้ระยะสั้นขึ้นและแม่นยำขึ้นนะครับและก็อายุการใช้งานของเบรกนั้นยาวนานขึ้นด้วยและข้อต่อมาก็คือช่วยลดภาระน้ำหนักของด้านหน้าของตัวรถได้นะนี่เนาะนะครับแล้วก็ช่วยให้ สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นพวงมาลัยเบา นะครับและประหยัดน้ำมันได้ในระดับหนึ่งด้วยไม่มีแต่ข้อดีนั่นเลยล้อเบาและต่อมาความแข็งแรงความเหนียว มันดีกว่าล้อ casting หรือว่าล้อธรรมดาทั่วไปเพราะว่าการรีดเบาเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีแบบรีดล้อครับนะครับไม่ใช่เอา ส่วนผสมต่างๆเทลงไปเหมือน casting casting เรียกว่าเทลงไปพอเทลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดฟองอากาศถูกไหมแต่ล้อรีดเบาเนี่ยมันไม่มีฟองอากาศมันถูกรีดออกมาเหมือนรีดอากาศออกเพราะฉะนั้นมันจะมีความเหนียวความแข็งความทนทานกว่าล้อ casting ทั่วไปแน่นอนนะครับอย่างตัวนี้ล้อของพี่อนุสราพี่ประกรณ์เนี่ยนะครับเป็นตัว เอ็น ห้า เอส อาร์ อาร์ ล้อยอดฮิตของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับตัวนี้นะ เอ็ม เค Sport นะครับรับประกันโครงสร้าง สิบ ปีนะครับดุ้งแหกแตกเคลมฟรี เก้าสิบ วันนะครับตัวนี้นะลงทะเบียนได้เลยนะครับมั่นใจถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันโครงสร้างถึง สิบ ปีนะครับบอกก่อนเลยตัวนี้นะครับล้อโคตรพ่อโคตรแม่เทพบอกจริงนะครับและก็สวยเงาเป็นที่นิยมของวัยรุ่นทั่วประเทศ นะฮะเนี่ยครับในราคาที่เราสามารถแตะต้องได้นะครับไม่เหมือนแบรนด์ไทยบางยี่ห้อนะเดี๋ยวผมพูดถึงบางยี่ห้อนะราคาแพงนะครับคุณภาพไม่ได้เท่านี้ด้วยแล้วเป็นล้อหนักด้วยนะครับซึ่งถ้าให้ผมเชียร์ให้ผมพูดนะบอกตรงนะผมเชียร์ตัวนี้ดีกว่าและวัยรุ่นชอบด้วยไงลายนี้มันขายง่ายนะครับเนาะแล้วมีการรับประกันด้วยพี่ให้ผมขายยังไงอะว่าผม ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมีการรับประกันให้นะครับใครยังไม่ขายอ่ะนะใครใครใครยังไม่เชียร์คุณภาพดีขนาดนี้ถูกป่ะฮะอ่ะ ตัวนี้จะเป็น หน้ากว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับหน้ากว้างของล้อคือหน้ากว้างการสัมผัสถนนนะครับบางคนเข้าใจผิด off คำว่า off off ก็คือตัว หน้าแปลนดุมกลางตัวนี้แหละนะครับนี่คือเรียกว่า off off ยี่สิบห้า off สามสิบนะครับ off หุบนะครับ off ยื่นนะครับต่างกันนะส่วนตัวนี้ off อะไรไม่ต้องไปจำนะครับ off ยี่สิบห้า off บวกยี่สิบห้านะครับ off บวกยี่สิบห้ามันก็จะยื่นนิดๆนะครับถ้าใส่รถเตี้ยแต่ถ้าใส่รถตัวสูงที่มีซุ้มล้อแบบนี้มันจะไม่ยื่นนะ off ยี่สิบห้านะครับล้อหกรูหกก้านนะครับมีลิ่นเงาหน้าดำนะครับเนาะสเปคประมาณนี้สำหรับตัวล้อแม็กนะครับผมพูดก็มานานแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า นะครับคลิปผมเป็นอะไรที่ละเอียดค่อนข้างเยอะผมไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดแบบว่า สองสาม นาทีแล้วจบได้นะครับเพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ลูกค้าจะเสียตังค์ซื้อไปลูกค้าได้อะไรบ้างมันไม่ใช่ของที่จะซื้อกัน สามสี่ร้อย บาทนะครับตาม Lazada นะใช่ไหม รถคันนี้เท่าไหร่ครับรู้ไหมฮะเก้าแสนล้อแม็กเท่าไหร่ยางอีกนะครับจัดทรงอีกมันให้รายละเอียดแค่สองนาทีไม่ได้ครับรายละเอียดมันเยอะมากนะครับถ้าผมไม่มีข้อมูลมาพูดตรงนี้นะครับ เวลาประมาณนี้ผมก็พูดไม่ได้ถูกป่ะฮะมันไม่ละเอียดพออ่ะอย่าไปจำมันนะฮะ ยางนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยในโปรโมชั่นจะเป็นยางดีแบ็คคิงยางแบ็คคิงก็เป็นยางของพี่หนุ่มเม้งเหมือนกันนะครับยางพี่หนุ่มเม้งเลือก เอ่อเบอร์ยางได้นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยของ พี่อนุสราเนี่ยนะครับ ลูกค้าเลือกเพิ่มตังเอาเป็นยางนิโตะนะครับ เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับนี่ครับ นิโตะนะครับ เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับนี่เลย นิโตะนะเบอร์ยาง สองห้าห้าทับห้าห้า นะครับโหลดหน้า สอง นิ้วสตัดปรับเกลียวนะฮะนี่ครับ สวยๆพร้อมกับแก้ล้อแบะให้ไม่ต้องกลัวว่าเราอ่ามันจะกินยางนะครับเวลาใช้ไปนะเพราะว่าเราแก้ล้อแบะให้เรียบร้อยนะครับโอเคเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับมา ด้านหลังเนี่ยล้อนะครับสเปคล้อเนี่ยจะเป็นหน้ากว้างสำหรับถนน สิบ นิ้วครึ่งนะครับออฟล้อออฟสิบห้าตัวนี้นะครับหน้าแปลนนะ ก็ยื่นออกมาค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับรถตัวเตี้ยแต่สำหรับรถตัวสูงแล้ว นิดเดียว อย่างนี้ผ่านด่านแน่นอน นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้ง ห้า ก้านและ หก ก้านนะแต่ว่าถ้าเป็นตัว ห้า ก้านเนี่ยมันจะเป็น ห้า รูไงซึ่งลูกค้าต้องใส่อะแดปเตอร์เพิ่มพอใส่อะแดปเตอร์เข้าไปปุ๊บเนี่ยล้อมันจะล้นออกมานะครับประมาณ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับแล้วแต่สเปคของตัวอะแดปเตอร์ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยลูกค้าต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะสำหรับลูกค้าที่เลือกล้อเป็นล้อห้ารูนะครับค่าล้อไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มท่านจ่ายเฉพาะตัวอะแดปเตอร์แปลงเท่านั้นถ้าชอบห้ารูนะครับถ้าชอบห้ารูห้าก้านเนาะนะครับ ยางเบอร์หลังก็สองห้าทับห้าเท่ากันนะครับคันนี้ย้ายแหนบโหลดนะครับย้ายแหนบโหลดหลังสี่นิ้วด้วยวิธีการรีดแหนบนะครับรีดแหนบหนึ่งนิ้วนะเราเอาแหนบที่อยู่บนเพลาครับย้ายลงมานะครับแล้วก็รีดแหนบขึ้นเอาความสูงขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับก็จะเท่ากับความสูง สี่นิ้วห้านิ้วสอดนะครับวัดระยะนะครับ ความสูงได้เท่ากับยี่สิบแปดนิ้วนะครับวัดระยะจากขอบแม็กไปจนถึงตัวซุ้มนะครับได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับรถคันนี้หน้าสองหลังสี่ความสูงจะเท่ากับ ยี่สิบแปด จุดสอง นิ้วทั้งสี่ล้อเท่ากันหมดนะครับส่วน ฝั่งล้อหลังฝั่งซ้ายเนี่ยจะสูงมาประมาณสัก จุดสามหรือจุดสี่ประมาณนี้นะเพราะว่าเผื่อเผื่ออะไรครับเผื่อถังน้ำมันเนาะเพราะฉะนั้นฝั่งโน้นเนี่ย จะสูงกว่าประมาณสัก สองมิลสามมิลประมาณนี้นะครับเพื่อเพื่อเราเติมน้ำมันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยณจุดนี้นะครับถ้าใครสงสัยก็ถ้าใครสงสัย ไม่มั่นใจโทรมาสอบถามพี่บีได้นะครับเพราะว่าผมเน้นช่วงล่างโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามุดช่วงล่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับช่วงล่างนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับเราจะใส่โช้ค Profender นะครับ นะฮะคู่หลังเลยนะครับเพื่อเพิ่มความนุ่มและความหนึบนะครับของตัวรถนะครับไม่มีอาการโยนนะครับไม่ย้วยนะครับนี่เลยครับ มั่นใจได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับในย่านความเร็วสูงๆนะครับตัวนี้เอาอยู่ครับหนึบมากๆนะครับ ไม่มีแข็งไม่มีกระด้างเลยนะครับบวกเข้ากับตัวแป้นปรับองศาโช้คตัวนี้นะฮะซึ่งมันจะเอียงอยู่ระดับประมาณสัก ยี่สิบ องศานะครับตัวโช้คนะมันจะเอียงนะคล้ายๆรถ เอส ยู วี หรือว่ารถคอกรถแหนบรถนะครับตัวนี้พอมันเอียงปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้โช้คเนี่ยทำงานนะครับได้ช้าเวลาที่โช้คมันสวนเด้งสวนกลับนั่นเองเนาะนะครับคือเด้งสวนกลับช้าเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยนะครับไม่โยนนะครับ ไม่มีอาการสะบัดนะฮะเวลาเราเข้าโค้งแรงๆนะครับเพลา นะครับเราแก้ให้นะครับเพลางัดเพลา ตกท้องช้างอันนี้คือเราแก้ให้หมดนะครับเพลายันเราแก้ให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ สวยๆนะครับช่วงล่างรับประกันได้ว่า สมรรถนะนะครับคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วก็เราก็มีการวัดระยะล้อนะครับ แก้เพลาเยื้องให้นะครับล้อเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางซุ้มพอดีเลยนะครับจะไม่เดินหน้าจะไม่ถอยหลังนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่แก้เนี่ยล้อเนี่ยมันจะเดินหน้านะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราบรรทุกอะไรแบบหนักๆเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาตามมาข้างหลังนะครับนี่เลยนะครับแล้วเราก็มีการเชื่อมเพลาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ เพลาไม่งัดนะครับตรงเป๊ะเลยนะฮะ ตำแหน่งเพลานะครับแก้เพลากลางให้เรียบร้อยนะฮะนี่ครับ แก้เพลากลางนะครับ ไปดูตัวแพ้แก้เพลายันนะฮะ นี่ครับแก้เพลายันก็คือเพลาจะไม่ยันเกียร์ นี่ครับตำแหน่งนะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะ เหล็กก้านดำๆนะครับที่กระทุ้งเข้าไปในเบ้าเกียร์นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะไม่ ลูกยางจะไม่ดันเข้าไปในเบ้าเกียร์นะครับสวยครับผม เพลาตรงเป๊ะนะครับจากตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานเลย สวยๆ นะครับนี่ครับเป๊ะๆครับขนานกับตัวรถเลยนะฮะ คือนะครับ อ่ะสำหรับภายในนะครับในโปรโมชั่นนะครับก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับโปรแต่งซิ่งก็ต้องมีดิฟฟี่มีวัด boost มีคันเร่งไฟฟ้าซึ่งจะช่วยเติมเต็มให้คันเร่งเนี่ยไม่หน่วงเวลาท่านเร่งแซงนะครับหรือว่าใช้งานเร่งแซงแบบกระทันหันฉุกเฉินนะครับแซงเวลาเข้ายูเทิร์นนะแซงรถสิบล้อนะครับประมาณนี้เนาะ เอออยากจะเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่างเงี้ยนะครับเวลาท่านเติมคันเร่งเนี่ยนะครับมันจะมาเร็วกว่า นะครับคันเร่งธรรมดาเนาะส่วนวัด boost ก็จะช่วยเตือนแรงดันนะครับแรงดันเทอร์โบ นะครับกี่ปอนด์กี่ปอนด์นะครับ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นวัด boost อาร์ สี่ นะครับ อาร์ สี่ หน้าไทเทนะครับ อาร์ สี่ หน้าไทเทสวยครับเนี่ยฮะ พร้อมกับเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับอายุการใช้งานนานเลยทีเดียวนะส่วน ดิฟฟี่นะครับก็แจ้งเตือนสถานะการทำงานของเทอร์โบ นะครับนี่เลยผมตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ปอนด์ถ้าเกิน สองจุดห้า ปอนด์ปุ๊บมันจะเตือนก่อนที่เทอร์โบจะขาดนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็คือวัดรอบของเครื่องยนต์ผมตั้งไว้ที่ สี่จุดห้า สี่พันห้าร้อย รอบ ถ้าเกิน สี่พันห้าร้อย รอบปุ๊บมันจะมีเสียงเตือนทันทีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ oil press ตั้งไม่ได้นะครับ ตัวนี้บอกแรงดันน้ำมันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับโวลต์แบตเตอรี่อันนี้ก็ตั้งไม่ได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวแจ้งเตือนอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำส่วนตัวนี้สุดท้ายแจ้งเตือนอุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ อันนี้คือ ประสิทธิภาพนะครับ คุณสมคุณสมบัติคุณประโยชน์ของตัวดิฟฟี่ที่เราใส่เข้าไปนอกจากความซิ่งและความสวยงามแล้วนะครับ เรายังได้คุณประโยชน์ตรงนี้ด้วย เพราะว่าระบบการแจ้งเตือนตรงนี้ที่หน้าปัดเนี่ยมันไม่มีนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์รถมันไม่มีนะครับ จะเหมาะกับทุกรถแหละ ไม่ว่าจะรถเป็นรถ remap หรือไม่ remap นะ มันก็ใช้งานคล้ายๆกันเนาะเราจะได้รู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเทอร์โบอยู่ที่ระดับกี่ปอนด์นะครับ ประมาณนี้อุณหภูมิ น้ำในหม้อน้ำกี่องศา อุณหภูมิในน้ำมันเครื่องยนต์กี่องศานะครับ พอมีความรู้สูงแล้ว เราสมควรที่จะพักรถก่อนไหม เพื่อให้รถมันเย็นก่อน ค่อยที่จะเดินทางต่อไปสำหรับผู้ที่เดินทางระยะ ยาวแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้เนาะบางคนไม่รู้ฝืนขับ ทนอ่ะอึดอ่ะนะครับขับแปดชั่วโมงไม่มีพักเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่หารู้ว่าเครื่องยนต์ท่านเนี่ยมันจะชิบหายนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะแจ้งเตือนได้เอ้ยขับไปแปดชั่วโมงแล้วโอ้โหความ อุณหภูมิ ตัว หม้อน้ำเตือนแล้วอย่างเงี้ยครับมันเตือนนะอุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิความร้อนน้ำมันเครื่องพวกนี้เตือนหมดผมตั้งไว้เนี่ยนะครับถ้าเกินค่าผมตั้งไว้ปุ๊บมันเตือนมีเสียงเตือนติ๊ดติ๊ดติ๊ดเลยนะครับเนาะ โอเค นะฮะทีนี้เราไปฟังเสียงรถคันนี้บ้างรถคันนี้เนี่ยเราใส่ท่อของ ที โอ ดี นะครับพี่ประกรณ์เขาสั่งมาให้โดยตรงนะครับ แล้วผมก็เอาไปติดตั้งข้างนอกนะฮะ ที โอ ดี ซึ่งสามารถปรับเสียง เงียบได้ ลั่นได้ นะไปไปดูกันท่อหนีตำรวจท่อ ที โอ ดี ตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในโปรนะครับ อันนี้คือลูกค้าต้องสั่งเพิ่มนะครับ อยู่ที่ประมาณราคา ถ้าจำไม่ผิดนะ หกพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะท่อนะ นี่ครับมันสามารถปรับเงียบได้นะฮะ นี่ครับเงียบแล้วนะครับ เงียบได้ ลั่นได้ นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูไปนู่น เดี๋ยวเรามาฟังแบบเงียบๆก่อนเนาะนะครับท่อเดิมจากโรงงาน ท่อเดิมจากโรงงาน ท่อสูตร ที โอ ดี เจอตำรวจ ออกจากด่านออกจากด่าน สุดยอดแต่แอบแพงนิดนึงนะครับราคานี้ ถ้าใครชอบก็สามารถติดต่อที่ ที โอ ดี นะครับขายของให้เขานิดนึงนะฮะหรือให้ ที โอ ดี ติดต่อพี่บีก็ได้นะครับ <laughs> เผื่อมีราคาพิเศษให้นะครับจะได้ขายให้ลูกค้าเนาะจะได้แนะนำนะครับโอเคนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ในส่วนอุปกรณ์การตกแต่งเนี่ยผมไม่ได้มีอะไรส่วนได้ส่วนเสียนะครับบอกก่อนนะโปรมายังไงผมก็ขายอย่างนั้นนะครับราคามายังไงผมไม่เคยบวกนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียของระบบการตกแต่งนะฮะเนาะที่ผมทำผมทำด้วยใจ ที่รักในการตกแต่งรถเหมือนทุกๆท่านเพราะว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแต่งรถอยู่แล้วรถผมก็แต่งทุกคันนะครับ ผมก็มีคลิปรถของผมให้ดูอยู่แล้วเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มั่นใจนะครับจะซื้อรถกับเซลล์ท่านใดสักท่านหนึ่งนะครับให้ศึกษารายละเอียดให้ดีว่าเขามีความชำนิชำนาญในการตกแต่งรถไหมช่วงล่างเขารู้จริงไหมเขาแก้อะไรบ้างไม่ใช่ไปซื้อแล้วพอถึงเวลามีปัญหาหายหัวตอบไม่ได้ นะครับไม่สามารถรับประกันได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ารายละเอียดการตกแต่งรถเนี่ยมันเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับถ้าทำไม่จบชิบหายเลยนะเพราะว่าท่านต้องเสียตังค์ไปแก้อีกรอบหนึ่งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ท่านจะเลือกซื้อรถแต่งโปรโมชั่นแต่งกับเซลล์ท่านไหนสักคนเนี่ยขอให้ ศึกษาข้อมูลนะครับนิดนึงเนาะหรือดูคลิปเขาหรือว่าดูข้อมูลต่างๆของเขานะครับว่าเขารู้จริงไหมเนาะเพื่ออะไรครับเพื่อความมั่นใจว่าท่านเลือกถูกคนแล้วไอ้ซื้อรถเดิมๆเนี่ยซื้อที่ไหนก็ซื้อได้นะครับทุกที่แหละซื้อแถวบ้านท่านก็ซื้อได้ นะครับส่วนรถไม่เท่ามันไม่ต่างกันหรอกเนาะแต่รถแต่งอ่ะถ้าท่านเลือกผมอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าผมเก่งเรื่องนี้อ่ะพูดแต่ไม่เต็มปากนะครับเพราะผมแต่งรถมา เป็นร้อยๆคันแล้วอ่ะนะครับแล้วช่วงล่างเป็นสูตรผมที่ผมแก้เองหมดอ่ะผมเจอปัญหามาทุกอย่างผมเจอมาหมดแล้วผมเจอมาทุกอย่างแล้วนะครับก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะฮะผมจะกล้าพูดไงทุกๆอย่างทำไมผมจะต้องรู้รายละเอียดทุกอย่างนะครับเพราะว่าผมแก้จากปัญหาจริงๆนะขอฝากด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องนุ่นพาชมรถรอบคันดีกว่าเนาะสำหรับในเรื่องการทำสัญญาไฟแนนซ์มีทุกที่ครับนะฮะผมมีเจ้าที่วิ่งวิ่งสัญญาให้ไฟแนนซ์ให้ทุกที่เลยนะครับ แล้วก็บริการส่งรถถึงที่นะเอาเครื่องสไลด์ไปส่งให้นะครับค่ารถสไลด์ผมไม่คิดขอขอค่าน้ำมันแค่ สองพัน บาทนะครับเนาะส่วนเอกสารไฟแนนซ์เนี่ยลูกค้า บี เองเนี่ยส่วนส่วนมากแล้วเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ไม่ผ่านเนี่ยน้อยมากครับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากที่เป็นพนักงานพนักงานบริษัทจะมากกว่าเพราะว่า พนักงานบริษัทมันออกง่ายว่าเอกสารมันมันชัดเจนกว่าไงนะครับแต่ว่าค้าขายก็มีนะครับค้าขายมีหน้าร้านมีอะไรเนี่ยมันง่ายนะครับแต่อาชีพเทาๆผมไม่สามารถที่จะช่วยได้นะบอกก่อนนะครับตรงๆเอาตรงนะครับพูดจริงนะฮะไอ้ใครที่บอกว่าดันได้ดันได้ผมก็ดันเหมือนกันครับผ่านทุกเคสเหมือนกันผมก็พูดได้นะครับคือ ลูกค้าเนี่ยของบีส่วนมากลูกค้าแข็งอยู่แล้วนะครับเป็นลูกค้าที่แบบว่าเนื้อเนื้อนะครับคือมั่นใจว่าผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นลูกค้าที่เสาะสืบหาเซลล์เยอะมากนะครับจนมาเจอคลิปผมนี่แหละเขาก็ จองกับพี่แหละแม่งสุดยอดขนาดนี้ดูทุกคลิปโอ้โหละเอียดมากนะครับใช้เวลานานแค่ไหนก็ดูมีลูกค้าคนหนึ่งพี่ชื่อพี่อัญชลีนะฮะผมถามพี่เขาว่าพี่ดูคลิปบีจริงเหรอดูนานขนาดนั้นจริงเหรอโอ้ยคุณบีผมดูแค่ทุกคลิปเลยนะ มันนานนะพี่โอ้ยิ่งนานยิ่งดีครับผมจะรู้ว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดในการตกแต่งรถเพราะว่ารถเดิมๆเนี่ยซื้อที่ไหนก็ซื้อได้แต่ถ้ารถแต่งเนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงแต่งยังไงมีปัญหาอะไรบ้างแต่งไปแล้วมันจบจริงไหมนะครับลูกค้าก็เลยจำเป็นที่จะต้องศึกษาดูคลิปนานๆนะไม่ใช่เข้ามาปุ๊บสวัสดีค่ะโปรโมชั่นเอาเจ็ดหมื่นเก้าแล้วหายไปเลยอย่างนั้นผมก็ทำได้นะครับแต่ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันต้องหาคนที่มีความรู้ความชำนิชำนาญในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะผมบอกก่อนแล้วทำไมไม่ไปเปิดร้านแต่งรถเลยล่ะก็เพราะว่าผมเป็นเซลล์ไงครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนถ้าเขาบอกว่า เซลล์ห้ามแต่งรถขายผมลาออกเลยนะไม่ต้องพูดนะครับว่าผมไปทำอะไรเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอฝากเอาด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนมั่นใจและได้รถที่มีสมรรถนะนำไปใช้งานแล้วเกิดประโยชน์เกิดคุณภาพสามารถช่วยชีวิตท่านได้นะครับเพราะรถผมเนี่ยเข้าโค้งไม่มีโยนนะหนึบมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวให้น้องนุ่นพาชมรถรอบคันกันเลยดีกว่าครับสำหรับรุ่น Z โปรดาว เจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทสุดยอดไปนุ่น